นี่ก็ต่อเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ถ้าลองเสียง ถ้าทดสอบเสียง ลงง่ายๆครับมือตั้งง่ายๆ เบิ่งแม่ครัวกันมื้อนี้เฮ็ดหยังน้ำยาข้าวปุ้นเนาะนี่เนาะ
แม่น
โอ้นี่
เป็นเพียงจะกล้องตะเกียงแล้ว
อันนี้อีหยังนี่
หัวคา
อ๋อหัวคา
ค่ะบ่ได้ดองไปนะ
แล้วเป็นน้ำยาข้าวปุ้นสูตรสปป.ลาว บ้านข่อยก็สิใส่กระชายเนาะแทนข่า ข่าก็ใส่ต่างหากเนาะ
ไอ้ที่จับ เอาขึ้นแล้วก็ ไปมุดกล้องนั่นเลย
นี่มาขัวกะทิกันเนาะ แล้วจังเอาไปลงอีกทีนึงกันเนาะหรือเอา จังตักออกบ่หรือว่าเอาน้ำเติมด้วย
อะไร
นี่นะ
ข้าวคั่วสุกแล้วเฮาก็ตักแซนเลยแหละ
โอ้
คล้นคล้นแล้วก็กินได้
โทษเด้อโทษเด้อ อันนี้น้ำหยังนี่น้ำปลาแดก
น้ำเปล่า
อ๋อน้ำเปล่า
ต้มปลาไป
ต้มปลาเนาะ อ๋อกินปลาแดกหอมหุยๆเลย
เออ
แซ่บอยู่ดอกอันนี้แผนกนี่โอ้แผนกนี่เพราะท่านได้เฮ็ดหยังกินก่อน เมื่อนั้นก็น้ำหาอยู่หายไปเล่น MV เพลงหายทั้งสองคนเลยนี่ น้ำหานางเอกอยู่
ดูว่าได้เลยเหรอวะ
อ๋อสิมีอยู่มีเพลงหนึ่งเด้อ อันให้น้องไปแบกเข่าขึ้นเล่าไหม เหมาะเลยกับขาของน้อง
เบกนะไม่
<laughs> เดี๋ยวปีหน้าก่อนติดตาม MV เพลงไปปั่นเข่า โคตรเก่งในน้องนี่ แบกเข่าก็ได้เนาะ คืออย่างก่อนลืมซื้อเหรอ นี่ เมื่อนั้นคิ้วยาวเนาะออกของออกจากสาวใจแล้วเนาะไปทางใดเอาของมันแตนเนาะ โอ้ขันเป็นบ้านข่อยก็บ่มีเลยนี่เล็กหน่อยผู้สาวก็สิมายกเขายกน้ำนี่ เขาก็สินอนเว้นคือสาวเวิร์นวะ
บอกคือนอนเป็น
เอาให้น้องกินก่อน
ไอ้คือกลัวเพื่อนจะคนเดียวได้ที่เต้าจะบ้า
โอ้คือสีแสบเลยเนาะ โอ้ อันนี้กับทีมงานแม่ลูกอ่อน นี่มาเบิ่งแผนกสำคัญเลยนี่แผนกสำคัญเลย มาเบิ่งพอหนองพ้อยก่อนนี่ล่ะ โอ้แผนกสำคัญเลยสวยงามแห้ง
หอปราสาท
โอ้ งานฝีมือ
ครับ เชื่อ
โอ้อันนี้ก็มาเนาะ แม่นบ่
มาบิน
มันบินกี้นะ
โอ้มันอยู่หม่องตีนพอดีเนาะ
นาค พญานาคพญานาคพญานาค
โอ้พญานาค
เออ
ครับ
ใส่อีกใส่อีกตัดอีก
ครับ
เอาอีกเอาอีก
อ๋อนี่มุมนี่มุมนี่
เอาอีกเนี่ยพูดเลย
อ๋อ
มาแล้ว
ปราสาทกล้วย
ปราสาทราชวัง
โอ้หาเบิ่งได้ยาก คันบ่มีงานนี่บ่ได้เบิ่งง่ายๆนี่สิ
ครับ โอ้ยมีบุเขาเนาะ
นี่ แผนกสำคัญอีกนี่ นี่แผนกเหลาไม้ ข่อยนี่บ่กล้าได้คันข่อยบ่คันบ่เอาถุงมือใส่ข่อยบ่หารได้บ่นี่มาข่อยย้านมันแบบเสียนบาดนะ
เลย
โอ้พวกนางนาแหละ
อืม
พันบกเข้าเนาะ
พวกนางนาได้
เอาทางของมันตั้งแล้ววะนี่
เมียเหยียบตีนให้ก็ยังมาห้อง
ตัดมันยานะ
โอ้หมดกล้วยไปหมักหลายเติบตัวนี่
ห้อยเลยห้อยเหนียว ตัดนะ ตัดห้อยบ่
ใช่เลยชอบนี่ก็ได้ใช่ให้
เออมันอยู่เลย เออนั่นแหละ
นี่เราจับอยู่นี่
ยาชนะ
นี่มาเบิ่งครับ มื้อนี้เป็นงานบุญแจกข้าวบ้านนาดี ไปเบิ่งพอหนองต้อยกัน
ได้ป่าวดิ มายกขึ้น
ขึ้นเจ้าฟูขึ้นไป
ยกไปไหนยกไปกระเทิงเหรอ
เออไปเครื่องหัวเลย มา
โอ้คือบ่จับกลางเนาะ โอ้ยเห็นเนาะ ตำ
เจ้า
ติดตามไปเบิ่งกันเพิ่นจะไปว่างไว้ใส่
เอาเลยเอาเลย ตามบ่อย อ๋อก็จะเอาใส่ไหม เอาลูกครบบ่
như hết cả hàng
โอ้นี่นะของบุญข้างในอันนี้ซื้อไม้เนาะแม่นบ่
เออ
โอ้ซื้อไม้ได้โต๊ะเตียง
เอาไปพุ่นหรือวะข้างพุ่นหรือวะ
นี่มาให้
เนี่ยใครก็บ่หามใครก็บ่หาม หิว
โอ้นี่แผนกผู้เฒ่าให้ จัดเตรียม
น้ำได้เปิดเลย เอาไหน ไทยมีกันนะซื้อบริซื้อดอกมันเนาะ วิ่งเนี่ย เล็กนะ ไปจนวิ่งต่าง อีเลียน้ำ
ท่านผู้ชม หลังจากที่ เพิ่นก็ไปทำการฌาปนกิจมาเรียบร้อยเนาะ ก็สิ
อยู่ไหน
ถึงเป็นการเฮ็ดอันนี้แล้วเนาะ แต่ว่าเกิบคอยหายแต่ครั้งหนึงแล้วบ่นี่
เอาเนี่ยนี่
อ้าว
เหมือนก็ ไปใส่กินหยอเนาะ
ตายแล้วพี่น้อง ขึ้นไปบ่ถึงนาทีเกือบหาย
ไปเอาน้ำปัก
เกือบหายครั้งหนึ่ง หักแล้ว
กูเห็นทำเกิดมัน
พี่น้องเกือบหายพี่น้องเกือบหาย โอ้คือสีแซ่บเนาะตำบักฮุงไหม จะได้กินน้ำบ่เนาะนี่เนาะ
บ่ได้กินครับไปกิน
โอ้ หมาของน้ำมาเบิกสูตรก่อน
เคี้ยว ก็สอบกันกี่ได้ ไปอีก
ให้แน่จะคก จะเป็นน้ำคุณแล้วก็ผู้เฒ่า เอาสามรสได้เด้อเปรี้ยวหวานเข้ม
ใส่เกลือหลายๆให้มันเค็ม
<laughs> เอาเล่น
มาเด้อไป
มือแรง
ตามมากุ้งอ่ะ
นี่นักร้องมือแรกนี่นักร้อง คีย์บอร์ดสิมาเตเว่นอยู่คีย์บอร์ด โอ้ สาวสวยสวยอายุเท่าไหร่แล้วนี่18โอ้นึกว่าแต่16แซ่บแท้แท้นอน โอ้ใส่เกลืออีนี้ตัวนี้ น้ำปลาป่ะพี่
ปิดเลยปิดเลย
โอ้เผ็ดแท้แน่นอน อันนี้กับแผนกกินครับ กินก่อนแล้วจังสิเฮ็ดเวียกได้เนาะแม่นว่าน้อง ว้าลูกชายนี่อ้าว ลูกชายก็อยู่ดงไตเนาะ อันนี้สิตำมีบ่น้องแม่นบ่ อันนี้เส้นตำมี
กินจากบ้าน
เอาหมูไปใส่หมดคือบ่มาซอย หมูไปใส่หมด คือบ่มีมาซอย อันนี้ซื้อน้องหยังนี่
เนื้อ
ฮะ
เนื้อ
เนื้อ โอ้ซื้อเนื้อ อายุเท่าไหร่ล่ะน้อง
สี่
14ปาดก็นึกว่าแต่16 17เหรอ โอ้ น้องคนเก่งในน้องเนื้อนี่อายุ14ป้าตัวใหญ่แห้ง โอ้แซ่บเนาะ ต้องซิมก่อนเนาะ
ฉันไปเอียริ
เนาะแม่นเนาะ ซิมจะได้ขึ้นหลายคำแท้ซิม
ชิมคำเดียวเลย คุณปาเฟกนั่นเลยว่า
โอ้น้องคือดีเนาะน้องมีหมู่ให้กำลังใจ อ๋อนี่มาเดี๋ยวมาลวก อ๋อขันแบบนั้นก็ยกขึ้นจังซี่เนาะ แม่นบ่ โอ้ โอ้คือคนหลายแท้
จองกันเคียง จอง ม่วง ไข่ลูก ตัว เกียงมันหนอนจริง เรื่องเนี้ย เอ้บึ้ง้
ไอ แซ่บบ่
เซ็ต
นี่น้ำยาข้าวปุ้นสิแล้วแล้ว
เมียซีมือเมียจะจอมเด้อ
ก็อยู่พี่เพิ่นบ่ได้ใส่กระชายเนาะใส่ข่าแทนเนาะ
โอ้มันยังอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแม่นยังอันนี้
มาปุ่น
น้ำข้าวปุ้นบ่
น้ำข้าวปุ้น
มันคือเหนียวแต่คือบ่มีน้ำเลย
เอาก็หัวเที่ยวเนาะ
บ่เออมันแล้วหลังจากเฮาจังใส่น้ำแม่นบ่
พูนเอาไปใส่พูน โอ้
โอ้สุดยอด
ใส่กะทิใส่หยัง
ถือว่าหอมนะนี่หอมกินได้เลยนี่
แม่นแล้วพร้อมกินหอมแล้ว คนละ
เพิ่นเอาปลานิลเฮ็ดบ่
แม่นเลย
เอาปลาดุกบ่ได้เด้อ
ปลาดุกก็ได้แต่ไล่คนบ่ยาก
คนมักกินปลานิลเนาะ
อยากปลานิ่น ผู้เขาบ่กินก็บ่กิน ปลาดุกนะปลานิ่นนี่แหละทุกคนกินได้เบิด
อ๋อทางพี่ก็แชทกับผู้บ่าวอยู่แต่ว่าบ่ทันได้เริ่มงาน คือสิแซ่บเนาะปลานิ่นไหม
มันลูกสาวคอยยาน
แซ่บ
โอ้กินแต่ผู้เดียวเนาะบ่เอิ้นข่อยแน่เนาะ
บ่ ยันจะกินน้ำ
<laughs>
ยันบ่อิ่ม
สายได้หนูหลายบ่เอามาขายให้แน่
ขายแล้ว ขายเมื่อวานนี้
มื้อวานบ่
เออ
เราสิไปอีกมื้อใด
มื้ออื่น
อ้าวมื้ออื่นกลับตอนไหน
มื้อฮื้อ
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
นั่งจบดีนั้นลูก
นอนคืน
อ๋อ โอ้ปุ่น หอมอ่ะหอมหอมหอม น้องดวงตำบักหุ่งกินเลยนะ น้องใหญ่ก็ได้
ผู้จมโดเนี่ย
ลงกะทิแล้ว
มันรั่วเฮ้ย มันบ่ออก สิให้เช็ดจังได
อ่ะใจจินะป้าน่ะที่จะไปห้องนักกดเลยนะ
โอ้เห็นรุ่นนะ
อ้าวแก้วบ่กินมาแก้ว
กิน
เอ๊ะไม่หุ่นไอ้กดนะ
เอากินแบบแซ่บๆให้เบิ่งหน่อย
อันนี้
แซ่บเถอะดอกนี่เบิ่งตัวนี้ตัวอย่าง
ก่อนมูลก็แซ่บไปหลีแซ่บ
มันมวยวัดอะ ตัวลูกไปอ่านขึ้นเลี้ยวเลยหรือบ่
มันต้องมีตอนปลาแดกน้ำเนาะ
มี
มันบ่มี
โอ้ต้องฉีกแน่เนาะนี่ต้องกินแบบแซ่บๆนี่ของแท้นี่
ของแท้ต้องมีกาว
อ๋อ แผนกจับข้าวปุ้น เรื่องวิธีจับข้าวปุ้น โอ้ ย้อนยุคเข้ามาสมัยก่อนเลยการจับข้าวปุ้น
รุมบาบินดารุมบาบินปันตัดเร่เขาตัดเต็กอะไร
โอ้เนี่ยอะไรจะชี้มือจ้ะเนาะ
ตัดเต็กคุยไง
อันนี้ก็จับมาเลี่ยงๆเนาะอาจารย์เนาะ อ๋อก็จะเป็นหัวสั่นเนาะ อ๋อ โอ้หาเบิ่งยากนะนี่ หาเบิ่งยากแห้ง กลัวสิมา ได้เห็นจังซี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะ อยู่ประเทศไทยก็บ่มีให้เบิ่งแล้วเนาะการจับข้าวปุ้นมีบุญมีงาน เพราะว่ามันก็ห่างหายไปหลายสิบปีแล้วส่วนมากก็ซื้อแต่ข้าวปุ้นสำเร็จรูป แต่อยู่ที่ก็สิมาจับเอาเพราะว่ามันค่อนข้างราคาถูกเนาะมาเฮ็ดเอง จับข้าวปุ้นให้เบิ่งหน่อยเอ้า จับหัวเอา แม่จับ
จับอะไรโน้ตเป็ดไปนะ
อ๋อ เปลี่ยนซื้อตาจากเป็ดเป็นเพชรไหม ตกลงซื้อเป็ดหรือซื้อเป็ด
เพชร
ซื้อเพชรอ๋อเพชรมานี่ผู้ใดไปตั้งซื้อให้เป็ดกัน
สุริน
อ๋อซื้อเหลืองซื้อเป็ด
แม่
อ๋อน้องเพชรมานี่
ไปทางไหนนี่
อ๋อ ไปครับพระ โอเคโอเค โอ้จะกินเขา เดี๋ยวเราจะไปเก็บกระดูกเก็บกระดูกหอดเวลาเก็บกระดูกแล้ว
ตีมือนะ
เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ป่าช้านะครับ เพื่อทำการไปเก็บกระดูกครับเข้าอัฐิวัตถุอัฐิเนาะ หรือจะเรียกว่าบุญแจกข้าวนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หมดแล้วครับไปฝอกกันอยู่ปราสาทสายไฟเด้อ โอ้สายไฟนี่ตำแห้ง อันตรายอันตราย
ผมก็ ขับรถนะครับเดินทางไปรับพระนะครับที่ วัดหลักเจ็ดเมืองมหาไชยแขวงคำม่วน จากบ้านนาดีนะครับ เดินทางมาหลักเจ็ด ก็ประมาณนะครับ 15 กิโลเมตร 15 กิโลเมตรนะครับผม ก็ เดี๋ยวด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรถโดยสารนะครับแล้วก็ ทางด้าน สามแยกจุดนี้นะครับก็จะไปที่ โรงงาน SCG นะครับผมโรงงาน SCG ของ ประเทศไทยนะครับที่มาสัมปทานนะครับผม ก็ เส้นทางแห่งนี้นะครับเป็นเส้นทางหมายเลข 12 เชื่อมต่อไปยังประเทศเวียดนามนะครับ โดยมีรถผลไม้ไทย แล้วก็รถคอนเทนเนอร์ไทยวิ่ง เยอะมากครับในแต่ละวัน นะครับผมจุดนี้นะครับ
รถโดยสารครับ
ที่มองเห็นก็จะเป็นคิวรถนะครับผมคิวรถประจำทางแล้วก็ตู้
อ๋อพี่น้องรถโดยสาร
ATM นะครับที่
ตู้ ATM มีหม่องเดียวครับ
สามารถกด
ในเมืองมหาไชนี่อันนี้ก็ตลาด
เงินไทยได้
เมืองมหาไช
สามารถใช้ บัตรไทยได้นะครับผมแล้วก็ตลาดไทยชมพูนะครับตลาดสด ของเมืองมหาไชยที่เดียวนะครับ
วันนี้เราจะไปรับพระนะครับ เราจะเดินทางไปรับพระ ที่วัดหลักเจ็ดนะครับ ส่วนด้านหน้าจะเป็นด่านตาช่างนะครับ ด่านตาช่าง นี่ก็จะเป็นด่านตาช่างของสปป.ลาวครับ เป็นด่านตาช่างที่จะไปเวียดนามนะครับผม รถนี่ก็จะมารับตั๋วนะครับ ทางขึ้นวัดครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานการไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้า บริเวณวัด
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต้อมสาวจอยใน คลิปนี้นะครับในการเตรียมงานบุญแจกข้าวเดี๋ยวรับชมต่อใน ตอนต่อไปนะครับในการทำบุญ การเก็บกระดูกของสปป.ลาวนะครับผมของชนเผ่ามะกองสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ผมบ่าวต้อมและน้องจอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ถึงแล้ววัด